สีของโลกเปลี่ยนไปตามแว่นตาที่เราใส่จริงหรือเปล่าเนาะ ถ้าเราใส่แว่นตาสีไหนๆมองโลกไปโลกก็จะเป็นสีนั้นๆชมพูเขียวฟ้าแดงดำ แล้วแต่เราจะใส่แว่นตาสีไหนโลกเขาก็เป็นธรรมดาของโลกอย่างนั้นเองแต่ถ้าเราเลือกที่จะใส่แว่นตาตามสีที่เราพอใจเหมือนกับเราได้เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจมองโลก ไม่มองโลกแบบดำๆมืดๆเหมือนแว่นตาขาหักแบบนี้ มองโลกด้วยหัวใจที่ดี โลกก็เป็นธรรมดาของโลก มีความพึงพอใจมากระทบใจเราบ้างมีความไม่พึงพอใจมากระทบบ้างคนดีคนไม่ดีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราเขาก็มีส่วนดีและส่วนไม่ดีคนไม่ดีไม่ควรจะคบในส่วนที่ไม่ดีของเขา และควรที่จะมองในส่วนดี และพยายามที่จะอยู่ร่วมกันกับเขาให้ได้ถ้าไม่สามารถจะหลีกหนีออกไปได้ เปลี่ยนสายตาเปลี่ยนการมองเปลี่ยนสีแว่นตา เปลี่ยนใจของเราปรับใจของเราเพื่อที่จะให้อยู่ร่วมกันได้ในโลกนี้ บางครั้ง การที่จะโทษว่าสิ่งใดๆในโลกเป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็อาจจะเป็นวิธีคิด ที่จะทำให้เราเป็นทุกข์ไปทั้งชีวิตได้เหมือนกัน เปลี่ยนสีแว่นตาด้วยกันเหมือนอุปมาว่าปรับใจของเราให้อยู่กับธรรมดาของโลกให้ได้ เท่านี้ก็จะมีความสุขจริงๆนะโยม ขอให้เราทุกท่านได้ข้อคิดร่วมกันกับการเดินทางกลับวัดวันนี้ ขอเจริญพร